ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนสวัสดีปีใหม่นะคะ หลังจากที่เราได้หยุดพักในช่วงสิ้นปีแล้วก็ปีใหม่กันไปแล้วนะคะ เราก็จะกลับมาเรียนออนไลน์กันตามปกตินะคะ และในวันนี้ค่ะ คุณครูนะคะก็จะมาแนะนำนะคะ การประยุกต์ใช้งาน SmartArt นะคะ ในโปรแกรม Microsoft Word ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถบอกคำสั่งค่ะที่ใช้ในการทำงานเกี่ยวกับ SmartArt นะคะ แล้วก็นักเรียนสามารถที่จะประยุกต์ใช้งาน SmartArt ได้นะคะ ค่ะ เรามาดูนะคะ การประยุกต์ใช้งาน SmartArt นะคะในวันนี้นะคะ ในคลิปก่อนค่ะ เราได้ฝึกสร้าง SmartArt ที่เป็นในรูปแบบของวงกลมไปแล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะเราจะมาลองฝึกสร้างนะคะ แผนผังความคิดหรือว่า Mind Map นะคะ โดยใช้ SmartArt ในกลุ่มของ Relationship หรือว่าความสัมพันธ์นะคะ ดังตัวอย่างแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะมาจากวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมนั่นเองค่ะ นะคะ เราก็จะไปที่นะคะขั้นตอนการสร้าง SmartArt นะคะ เราก็จะไปที่เมนู Insert นะคะ จากนั้นค่ะไปที่คำว่า SmartArt นะคะ จากนั้นค่ะเขาจะมีให้เราเลือกนะคะ เป็นรายการ เป็นขั้นตอนการทำงาน เป็นวงกลม ซึ่งครั้งก่อนที่เราได้ฝึกทำกันไปนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะจะอยู่ที่ Relationship นะคะ โดยการเลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงนะคะ จะอยู่ที่จะคล้ายๆกับวงกลมค่ะ แต่ว่าจะเป็นรูปนี้นะคะ Diverging Radial นะคะ คุณครูจะเลือกแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะทำ Mind Map นะคะ เกี่ยวกับ จากนั้นคลิกปุ่มโอเคค่ะ ก็จะได้ ลักษณะของ SmartArt แบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ อันนี้นะคะ ข้างในวงกลมเนี่ยค่ะ เราก็จะคลิกนะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการนะคะ ยกตัวอย่างเช่นค่ะ เราจะทำป่าประเภทไม่ผลัดใบนะคะ นักเรียนจำได้ใช่ไหมคะ วิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมค่ะ ป่าประเภท ไม่ผลัด ใบนะคะ ซึ่งเป็นป่าไม้ใน ประเทศไทยของเรานะคะ ก็จะได้แก่ ป่า ดงดิบ นะคะ ป่าดงดิบนะคะ แล้วก็ ป่าสนเขา ป่าชายเลนนะคะ ป่าสนเขาค่ะ ประเภทที่3ค่ะ ป่าชายเลน ค่ะ แล้วก็ประเภทที่4นะคะ ป่า ป่าพรุนะคะ หรือว่าป่าบึงน้ำจืดนะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะเพิ่มรายการนะคะ เราก็จะไปที่ ดีไซน์ก่อนนะคะ จากนั้นเลือกค่ะ หน้าต่างข้อความนะคะ หรือว่า text pane นะคะ จากนั้นค่ะ นักเรียนจะสังเกตว่าเขาจะมีข้อความอยู่ตรงนี้นะคะ ที่เราพิมพ์ไปเมื่อตะกี้นะคะ ป่าสนเขา ป่าชายเลน ป่าพุป่าดงดิบค่ะ แล้วก็ป่าที่ไม่ผลัดใบนะคะ ประเภทที่ 5 ก็คือ ป่าชายเลนค่ะ ป่าชายเลน ป่าชายเลนไปแล้วนะคะ ป่าพรุ ป่าชายหาดนะคะ เราจะเพิ่มป่าชายหาดตรงนี้นะคะ นักเรียนสามารถเพิ่มตรงบรรทัดไหนก็ได้นะคะ เช่นถ้าต้องการจะเพิ่มตรงนี้ค่ะ เราก็กด enter แล้วก็พิมพ์ลงมาได้เลยนะคะ ป่าชายหาด นี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถปิด หน้าต่างข้อความไปได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะ ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนสีหรือว่ารูปแบบนะคะ เราก็ไปที่ format ด้านบนนะคะ จากนั้นเราก็เลือกรูปแบบได้นะคะ ว่าต้องการให้มันเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ ต้องการให้ แล้วก็สามารถที่จะเลือกสีได้นะคะ ด้านข้างๆนะคะ Change Color นะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้นะคะ ว่าอยากจะได้สีแบบไหนนะคะ เมื่อเราเลือกได้แล้วค่ะ เราก็ คลิกค่ะ เขาก็จะเปลี่ยนสีให้เราแบบนี้นะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าเวลาที่เรานำเสนอข้อมูลที่เป็นในรูปภาพแบบนี้ค่ะ จะทำให้เรา เข้าใจข้อมูลได้ง่ายขึ้นกว่าที่เรานำเสนอเป็นข้อความนะคะ หรือว่าเป็นความเรียงนั่นเองค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวอย่างหรือว่าการประยุกต์ใช้งานค่ะ แบบที่1นะคะ ต่อไปครูจะขอแนะนำอีกหนึ่งแบบนะคะ เราจะมาสร้าง เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแผนผังหรือว่ากระบวนการทำงานค่ะ ง่ายๆนะคะ อันนี้เด็กๆก็จะคุ้นกับวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งก็คือขั้นตอนการทำงานของคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ ซึ่งจะอยู่ในกลุ่มของ process นะคะ วิธีทำค่ะ เราก็จะไปที่ insert ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นค่ะ คลิกที่ SmartArt ค่ะ อันนี้จะอยู่ในกลุ่มของ process นะคะ เราก็คลิกที่ process ค่ะ จากนั้นเราก็เลือกนะคะ รูปแบบตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ที่คุณครูเลือกไว้จะเป็นอันนี้นะคะ จากนั้นค่ะเราก็คลิกปุ่มโอเคค่ะ แล้วเราก็เพิ่มข้อความเข้าไปนะคะ ขั้นตอนการทำงานของคอมพิวเตอร์ค่ะ ก็จะเริ่มจาก Input นะคะ หรือว่านำข้อมูลเข้าใช่ไหมคะ จากนั้นขั้นที่ 2 ค่ะ Process Process หรือว่า ประมวลผลนั่นเองค่ะ และขั้นสุดท้ายของคอมพิวเตอร์ก็คือการแสดงผลหรือว่า Output นะคะ Output ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ ถ้าเราต้องการจะตกแต่งหรือว่าเปลี่ยนสีนะคะ หรือว่าเปลี่ยนรูปแบบค่ะ เราก็คลิกที่ รูปภาพนะคะ จากนั้นก็ไปที่ดีไซน์ค่ะ แล้วก็เลือก ตรงนี้นะคะ เขาจะมีให้เราเลือกนะคะว่าต้องการแบบไหนนะคะ จากนั้นค่ะ ถ้าต้องการเปลี่ยนสีค่ะ ก็ไปที่ เมนูด้านข้างนะคะ Change Color นะคะ แล้วก็เปลี่ยนสี นะคะ จากนั้นค่ะ คลิกค่ะ เขาก็จะเปลี่ยนสีตามที่เราเลือกไว้นะคะ นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังมี การย่อขยายนะคะ เด็กๆยังจำได้ใช่ไหมคะ ถ้าเราต้องการย่อขยายค่ะ เราก็จะคลิกที่กรอบด้านนอกนะคะ สังเกตว่าเวลาที่เราคลิกมันจะมีอยู่2กรอบนะคะ ให้คลิกที่อันข้างนอกค่ะ กดเมาส์ค้างไว้ ถ้าลากเข้าก็คือย่อนะคะ ถ้ากดเมาส์ค้างไว้แล้วลากออกก็คือขยายนั่นเองนะคะ เราสามารถที่จะย่อขยาย ได้นะคะ เราสามารถที่จะย่อขยาย SmartArt ได้ตามต้องการค่ะ ทีนี้เราจะมาดูตัวอย่างอื่นๆนะคะ คุณครูจะ ใช้จากอินเทอร์เน็ตเลยนะคะ ว่าเขาสามารถประยุกต์ใช้งานทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็โดยการที่นักเรียนเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าการใช้งาน SmartArt ค่ะ จากนั้นนักเรียนก็ กด Enter นะคะ ในที่นี้เราจะค้นที่รูปภาพนะคะ ถ้าเราคลิกที่ทั้งหมดมันจะขึ้นมาทุกอย่างเลยนะคะ ในที่นี้นะคะเราจะไปที่รูปภาพนะคะ คลิกที่รูปภาพค่ะ ก็จะมีตัวอย่างนะคะ เยอะแยะมากมายเลยที่ มีการประยุกต์ใช้เกี่ยวกับ SmartArt นะคะ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ค่ะ สร้าง แบบแผนภูมิองค์กรนะคะ เราก็จะมีให้ดูอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีให้เลือกดูหลายอย่างค่ะ อันนี้ก็จะเป็น แผนภูมิองค์กรนะคะ แผนภูมิองค์กรแสดง การทำงานหรือว่าแผนผังบริหารงานในองค์กรนะคะ เด็กๆสามารถที่จะไปดูตัวอย่างของคนอื่นได้นะคะ ว่าเขามีการประยุกต์ใช้ทำอะไรกันบ้างค่ะ ซึ่งมีให้ดูเยอะแยะมากมายค่ะในอินเทอร์เน็ตนะคะเนี่ยค่ะ แบบนี้เป็นต้นค่ะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของจังหวัดสมุทรปราการค่ะ เป็นแผนผังองค์กรบริหารนะคะ ก็จะประกอบด้วยจังหวัด แล้วก็มีแบ่งเป็นส่วนงานต่างๆ แต่ละส่วนก็จะมีงานแยกไปนะคะ ซึ่งจะทำให้ เราดูข้อมูลแล้วเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับงานในวันนี้นะคะ ค่ะ ให้นักเรียนนะคะสร้าง SmartArt ค่ะนำเสนอข้อมูลนะคะอะไรก็ได้หนึ่งเรื่องนะคะ นักเรียนจะสร้าง SmartArt ที่เป็นกลุ่มไหนหรือว่ารูปแบบไหนก็ได้นะคะ จะเป็นแบบความสัมพันธ์แบบวงกลมหรือแบบกระบวนการทำงานได้หมดเลยนะคะ นักเรียนเลือกมาหนึ่งอย่างนะคะ แล้วก็สร้างค่ะ คนที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ นักเรียนสร้างในโปรแกรม Microsoft Word นะคะ จากนั้นก็ถ่ายรูปหน้าจอส่งครูได้เลยนะคะ ส่วนนักเรียนที่ไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ นักเรียนวาดรูปนะคะ SmartArt นำเสนอข้อมูลในสมุดนะคะ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามค่ะ แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ นามสกุลนะคะ แล้วก็เลขที่ห้องให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ส่งครูนะคะ ใน LINE กลุ่มนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ